กินคอลลาเจนปกติมันธรรมดาไป นี่เคยลองหรือยังคอลลาเจนรังนกของแบรนด์แจ่มใส บอกเลยนะทุกคนว่าอร่อยและกินง่ายมากๆ ไม่คาวเลย กลิ่นหอมแถมตัวนี้คือไม่มีน้ำตาลเป็นสารสกัดพรีเมียมจากรังนกแท้เลยนะทุกคน
เขา
และตัวนี้เนี่ยคือชงได้ทั้งน้ำเย็นและน้ำอุณหภูมิปกติเวลาชงสักพักจะเป็นวุ้นๆสีน้ำขุ่นๆแบบนี้ตัวคือชงดื่มทุกวันเพราะประโยชน์เน้นๆและไม่คาวเลยจริงๆ
เวลา ส่วน
ได้ทั้งเรื่องความงามแล้วก็สุขภาพ ทั้งเสริมสร้างคอลลาเจนให้ผิวชะลอวัยคูณ2ฝ้ากระริ้วรอยตีนการอยย่นและร่องแก้มกับช่วยดูแลข้อเข่ากระดูกลดอาการปวดเข่าและกระดูกแข็งแรงขึ้นแถมทานรังนกไปแล้วจะช่วยในเรื่องของการดูดซึมสารอาหารที่เราทานเข้าไปจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในส่วนตรงนี้ให้ดีขึ้นด้วยแล้วเนี่ยเซตใหม่ที่มีนสั่งมาคือคุ้มมากๆเขามีโปรพิเศษซื้อ1แถม2แค่390เองทุกคนเป็นคอลลาเจน2กระปุกแล้วก็ตัวกิงโกะใบแปะก๊วยนี้ก็จะช่วยในเรื่องของบำรุงสมองและป้องกันโรคอัลไซเมอร์พูดก็พูดนะคอลลาเจนตัวนี้และตอบโจทย์ได้ทุกช่วงวัยเรากินเองก็ดีแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่กินด้วยก็ได้ดูแลตัวเองได้ง่ายๆชงดื่มได้ทุกวันแนะนำเลยทุกคน
บวก แล้ว จะได้ ตัว